สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้จะนำคลิปลูกเห็บตกที่พะเยามาให้ดูกันนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดพะเยา เพื่อที่จะไปธุระบ้านญาติที่อำเภอภูกามยาวนะคะ ขณะที่ขับรถผ่านบริเวณเขตบ้านหนองลาว บ้านห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยาค่ะ ท่านจะเห็นสองข้างทางสีขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ อากาศก็เย็นมากค่ะ เห็นชาวบ้านมามุงดูกันสองข้างทางเต็มไปหมด รถราที่วิ่งไปมาก็จอดดูกันนะคะ ขณะที่หญิงมอผ่านนี้ พายุได้สงบลงแล้ว ยังคงหลงเหลือลูกเห็บสีขาวเต็มไปหมดนะคะ ลุงคนหนึ่งบอกว่าลูกเห็บสามารถรักษาโรคได้หลายชนิด นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่เห็นสีขาวๆบนพื้นถนนคือลูกเห็บทั้งนั้นนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ลูกเห็บตกเยอะขนาดนี้ จึงทำให้มีหมอกปกคลุม บางคนก็อยากจอดดูลูกเห็บ บางคนก็รีบไปธุระ ทำให้รถติดยาวมากเลยค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ